และแมปนี้มีชื่อว่ารถบ้านเรา และตอนนี้ผมก็ยืนอยู่กับใครก็ไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นน้อง เอฟ ซี ของผมนี่แหละครับ แหม แต่งตัวซะแบบโอ้โหหน้าตาแบบอย่างเถื่อนเลย ก็ในวันนี้นะครับ เราก็จะกลับมาเล่นแมปรถบ้านเรา มาดูว่ามีอะไรที่อัปเดตมาใหม่บ้าง หลังจากที่ไม่ได้ทำมาโอ้นานมากเลย ตั้งแต่แบบไปทำแมปอื่นด้วย แรกๆที่ผมมาทำแมปนี้เนี่ยก็คือผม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 ทำทำแค่แมปนี้อย่างเดียว เออลิ้นเป็นไรวะเนี่ย ทำแค่แมปนี้อย่างเดียวไม่ได้ทำแมปอื่นเลย แต่พอผมไปทำแมปอื่นปุ๊บในแมปนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาดูการอัปเดตใหม่ อันนี้ก็น่าจะเป็นเพื่อนในเกมนะฮะ ไม่ใช่เพื่อนในเกมเป็นน้องๆ เอฟ ซี ผมนี่แหละนะฮะ เทพซ่ากับน้องปังปอน น้องปังปอนนี่ค่อนข้างแบบเจอบ่อยมากๆเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูการอัปเดตใหม่นะฮะ สี่จุดสาม คราวที่แล้วนะครับที่เราเล่นไปนะครับเป็นเวอร์ชั่น สี่จุดสอง โอ้โห ดูดูลูกสมุนผมนี่เพียบเลย รถใหม่สองคัน ระบบเริ่มเกมใหม่ อ๋อ ก็ว่าอยู่เข้าเกมมาแล้วทำไมมุมกล้องมันเป็นแปลกๆครับ มุมกล้องมันอยู่บนฟ้าทั้งที่ผมแบบ ไม่ทำอะไรเลย งงมากเลย ตอนแรกนึกว่าจะเล่นไม่ได้เลย กดไปมั่วๆครับ กดชิป C ชิป P อะไรประมาณนี้แหละ แล้วมันก็เปลี่ยนมุมกล้องแล้วมันก็เล่นได้ อ่ะ การอัปเดตใหม่ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรละ อ่ะ รถใหม่สองคันใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาดู อ่ะ อัปเดตใหม่ รถใหม่สองคันไหนดูซิ มีคันไหนบ้างนะครับ รถใหม่เนี่ยต้องบอกว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือคันไหน อ่ะ นี่ไง คันนี้เลย นี่คือคันแรกที่เป็นรถใหม่ แล้วอีกคันล่ะ ข้างล่างนี่ไม่มีแล้วนะครับ น่าจะมีแค่ด้านบนอย่างเดียว รถใหม่เหรอ ได้เป็นคันนี้ปะ เนี่ย รถอีแท็กเนี่ย <laughs> รถอีแท็ก แล้วมันใหม่ยังไงอ่ะ ผมไม่เข้าใจว่ามันใหม่ยังไง หรือว่าล้อมันไม่เหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองเสกคันนี้ออกมาดูก่อน นี่ครับ คันนี้ก็คือเหมือนคันที่เราเคยเล่นไปเมื่อก่อนหน้านี้ แต่ที่แตกต่างไปจากก่อนหน้านี้ก็คือล้อนะครับ ล้อไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะเสกอีกคันหนึ่งออกมา ดู อันนี้จะเป็น อีแท็ก เวอร์ชันเก่านะครับ นี่เห็นปะ มันจะเป็นเหมือนล้อรถกระบะซิ่งนะครับผมคันนี้ นี่คือความแตกต่างหรือเปล่า ใช่แหละ นี่คือความแตกต่าง แล้วเปลี่ยนแค่ล้อแล้วบอกว่ารถคันใหม่ ผมก็งงไงเออ จริงๆไม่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 มีอะไรใหม่เลย และอีกคันหนึ่งก็คือคันนี้ครับ Toyota Hilux Revo ครับผมแต่งเป็นรถ อันนี้มันรถพยาบาลหรือว่ารถอะไร เปิดฝาโปร่งได้ไหม อ๋อ อุ้ยเดี๋ยว นี่เครื่องยนต์เดิมๆนะครับผมแต่ใส่กรองแห้งนะครับ กรองอากาศกรองแห้ง เอาว่ะ มีคนมาเปิดกับเราด้วย <laughs> แล้วทำไมตัวเขาเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เกิดอะไรอย่างขึ้น เออ เครื่องยนต์ก็ โอ้โห โมเดลถือว่าแบบยอดเยี่ยมกระเทียมดอง โมเดลค่อนข้างแบบสมจริง realistic so realistic มากๆเลย นะฮะ Toyota Revo เปิดประตูได้บอก เปิดประตูได้ ประตูหลังก็เปิดได้ ท้ายก็เปิดได้ เฮ้ย ถามจริง เปิดได้ทุกอันเลย นี่ เอ้ย มันเอาเรื่องว่ะ รถคันนี้ ถ้าเปิดเบาะได้เนี่ยมันจะแบบเฟี้ยวมากกว่าเดิม แต่ไม่รู้ว่าว่าว่ามันจะเปิดเบาะตัวไหนเนี่ยต้องลองดูก่อน เอ๊ะว่าไงนาย นายเห็นรถเราไหม นี่คือรถรถใหม่ของเรานะ นายอยากจะไปลองขี่กันเราไหม ไอตัวละครนี้มันชื่อว่าอะไรนะ จำไม่ได้เป็นตัวละครคลาสสิกของ Roblox อืม ค่อนข้างแบบเฟี้ยวนะ คนใช้เยอะ ไม่ใช่คนใช้เยอะสิ มันเป็นตัวละครเริ่มต้น เออ ตลกดี แต่เราลองขึ้นไปสำรวจบนรถกันดีกว่า ปั๊บ เปิดหมอตัว H เปล่า ตัว H นี่เป็นแต่นะครับ ตัว L เป็น light แต่ไม่เห็นมีไฟอะไรขึ้นมาเลย แล้วดูตัวละคร <laughs> แล้วมันขับยังไงวะเนี่ย แล้วแขนกับหัวกับตัวกับขาเนี่ยมันแยกชิ้นกันอะไรเนี่ย บ้าบอ บ้าบอคอแตกเซียว อืม โอเค ขึ้นมาน้อง ขึ้นมา เอ้ย มีคนปิดประตูให้เรา โอเค ปิดประตูรถก่อนนะครับ ก่อนที่ เราจะไปออกเดินทางออกทริป นี่มีเสียงด้วยคันนี้ เออไม่ธรรมดา ขึ้นมา น้องขึ้นได้หรือเปล่า เหมือนรถคันนี้จะซ้อนกันไม่ได้นะครับ โอเคไป ได้เวลาออกทริปแล้ว วิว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  เปิดเสียงหวอไม่ได้ ทำเสียงหวอเองเลย เฮ้ยทำไมเสียงรถมันดังแบบนี้อะถามจริง มันดังมิ้วมิ้วมิ้วอะ <laughs> เสียงรถหาดีวะ ตามพี่มาเลยน้อง เดี๋ยวพี่จะพาไปแข่ง อันนี้ก็จะเป็นคอกบรรทุกนะครับผม คอกใหญ่เลย ไม่ใช่คอกเล็กนะประเด็นโคตรเอาเรื่อง อุ้ยมันแรงว่ะ ถือว่าแรงอยู่ สำหรับการอัปเดต สี่จุดสาม ก็ไม่ได้เพิ่มแมปใหม่เข้ามาอะไรแต่อย่างใดนะครับ แมปก็ยังคงสภาพเดิม และตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอารถ Toyota Revo คันนี้มา เขาเรียกว่าทดสอบความแรงนะฮะ กับทางตรง โอ้ ฟังเสียงได้ยินเสียงปะ <laughs> รถเสียงแมงวันชัดๆเลยเนี่ย มันคือรถเสียงแมงวัน อ้าวอ้าวอ้าวไหวปะเนี่ย มา วัดได้นะน้อง น้องปังปอนนี่คนนี้เนี่ยเขาชอบแบบเข้ามาเล่นแข่งรถกับผมบ่อยมากเลย ในเกม Roblox มาครับ ไปครับผม ออกก่อนในเบี้ยฮะ ผมผมออกผมออกมาตั้งไกลแล้วเขาเพิ่งจะเห็นผมออก สองร้อยห้าสิบ ตรง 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 สามร้อย โอ้โห ไปเดี๋ยวเราขับออกไปดีกว่าน้องปังปอนมาตามพี่มาน้อง เดี๋ยวพี่จะพาออกไปแซด ส่งยังแบดแซดทางตรง แซดให้มันสุดทางอะไรแบบนี้ โอ้โห โอเค คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มีประมาณนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งกันดีกว่า คันต่อไปก็จะเป็นรถอีแท็กเดินตามนะครับผม รถไถเดินตามนั่นเอง เอ้ยไม่ใช่คันนี้สิ มันต้องเป็นอีกคันหนึ่ง นั่นก็คือ นี่คันนี้เลย เฮ้ย แล้วคันไหนของผมอะ <laughs> สปอร์ตใกล้ๆกัน โอ้เตี้ยเกิน โอ้ย เตี้ยเกิน จะขับได้ไหมเนี่ย ตัวตัวละครผมมันเตี้ยเกินไปเนี่ย แต่จริงก็ขับได้แหละ ไป น้องตามพี่มา เราพี่จะพาน้องไปไถนา <laughs> ไถนาแบบ drift Let's go สับสีครับ drift drift ไถนายังไงให้เสร็จเร็วที่สุดในโลก นี่ฮะ มีหกเกียร์รถอีแท็กบ้าบอคอแตกอะไรมันมีหกเกียร์ <laughs> น้องปังปอนบอกพี่รอผมด้วยพี่ ผมตามไม่ทัน โอเค โอเค น้อง เดี๋ยวเราจะขึ้นมาทางนี้ดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย ทำไมพี่ขึ้นไม่ได้อะ พี่ขึ้นไม่ได้น้อง เอาเชือกมาดึงพี่หน่อย แล้วพี่ต้องปล่อยแล้วก็ปึ้งขึ้นไป มันใกล้เกินว่ะ มันใกล้เกิน แล้วเราต้องเอาให้ไกลกว่านี้ ตั้งลำ ตั้งลำ ตั้งลำแบบนี้ เราต้อง burn ยางก่อน <laughs> burn ยางก่อน <laughs> ไป let's go เออเอ้ย มันขึ้นไม่ได้จริงดิถามจริง ผมว่าเราตั้งลำใกล้เกินไปว่ะ เราต้องเอาให้สุดแมปไปเลย สุดทาง สุดคันเทนาตรงนี้ ไปครับ ไม่เคยกลัว ไม่เคยเกรงใจ สับสี่ มันสับเกียร์เร็วเกิน อื้อหือ เป็นไง ของแท้ ของแท้ แหม่ เขาวัดระยะกันไว้แล้ว เขาใช้ตลับเมตรในการวัดระยะ ว่าแรงม้าเท่านี้มันถึงจะขึ้นได้ เป็นไง เราเดินแค่ไม่กี่ก้าวครับ แต่รถนี้มันไปแบบเร็วมากเลยนะฮะ คือต้องบอกว่าบรรยากาศในเกมเนี่ย คนก็ถือว่าเล่นก็ไม่เยอะเหมือนเดิมนะ ก็เหมือนกับตอนที่ผมเข้ามาเล่นใหม่ๆ ที่ผมเข้ามารีวิวแมปใหม่ๆกับทุกคน คือช่วงนั้นเนี่ยคนจะเล่นอยู่ประมาณสัก ห้าสิบถึงร้อย คนนะครับผม แต่ช่วงที่ผมมาทำคลิปแล้วคนเนี่ยอู้เล่น สองร้อยสามร้อย คนต่อวันนะฮะ แต่หลังๆมานี่คนค่อนข้างจะเงียบไปอีกแล้วนะครับผมสำหรับแมปนี้นะฮะ คนก็กระจายกันไปอยู่แบบหลายๆแมป และส่วนมากที่ผมสังเกตดูเนี่ย คนจะไปอยู่ที่แมป สปีดแบมเพนนะครับ แมปขับมอเตอร์ไซค์นะฮะ ไปน้อง ค่อยๆไป ค่อยๆไป ตามพี่มา เดี๋ยวเราเราไปทางตรงดีกว่า ก็อย่างที่ว่าไปนะครับ คนส่วนมากเขาจะไปอยู่แมปนั้นกันหมด คือเกมเนี้ยมันไม่ใช่เกมที่ว่าแบบทุกคนจะเล่นได้ ก็ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับผม ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเล่นเกมแนวนี้นะครับ ต้องคนที่เป็นคนที่ชอบจริงๆเขาถึงจะเล่น <laughs> ดูน้องปังปอน น้องปังปอนบอก เอ้ยพี่รอผมด้วยอีแท็กผมมันไปไหนก็ไม่รู้ของมันเนี่ย เอาอ่ะเฮ้ยทำไมรถเขาแรงจังวะ ถามจริง เอาเรื่องจัดโคตรตึงโคตรอันตราย ดูความพยายามของเขา เอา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 ยังไง ยังไง เลี้ยวเลี้ยว เออ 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 เอา เอา มาได้เฉย งงมาก มาได้เฉย แล้วทางดูทางดิสิเนี่ย อื้อหือมันเป็นการ adventure รู้จักป่ะ adventure อ่ะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกตกอื้อหือชิบหายละ เฮ้ย ทำไมน้องปองปอนเข้าไปได้อะ <laughs> ตอนแรกก็กำลังชมว่าไปได้เลย ตกเลยทีเดียว เอาตกคนละฟากฝั่งกันด้วย อ๋อ เราต้องตั้งลำไม่สุดน้อง เราต้องตั้งลำไม่สุด เออ เอา <laughs> คว่ำไปแล้วครับ <laughs> เฮ้ย ขึ้นไม่ได้เว้ย ไอ้รถผมมันค้าง รถผมมันค้างอะไรเนี่ย สงสัยมันจะบักหัวมันจะมุดดินไปแล้วนะฮะ <laughs> เดี๋ยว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  คนอยู่นี่รถไปไหน รถไปไหน ถามจริง ดูรถเดี๋ยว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 เอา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  โอ้ละฮาว่ะ โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วเขาพิมพ์อะไร เขาหัวเราะเลย แบบแป๊บเดี๋ยวเราเปลี่ยนรถไปขับเป็นพวกแนวกระบะซิ่งดีกว่า เดี๋ยวผมจะเอาคอกซิ่งคันนี้นะครับผมเนี่ยผมรู้แล้วว่าจะทำอะไรดี เดี๋ยวผมจะเอาคอกซิ่งคันนี้กับคอกซิ่งของอีกคันหนึ่งอะ มาทดสอบนะครับผมว่าคันไหนจะแรงกว่ากันนะครับผมในการวิ่งทางตรง แต่เราตรงนี้เรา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 ต้องไปหาทางตรงก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยดิบได้ดิบได้ แต่มันขึ้นไม่ได้ ตรงนี้มันไม่ใช่ทางที่มันจะขึ้นได้ อ้าวเฮ้ย เมื่อกี้ยังพูดอยู่หมับๆว่าเป็นทางที่ขึ้นไม่ได้ครับ น้องปังปอนนี่เขาเล่นยกล้อขึ้นมาเลยเนี่ยผมนี่งงปึ๊กเลยเมื่อกี้ดิ เออ โอเค ขึ้นรถก่อน ตัวเตี้ยเกินขึ้นรถก็ลำบาก ไปแล้วน้องๆไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ เอา โอเค รถมันแรง แต่น้องปังปอนตามพี่มา เดี๋ยวเราจะไปแซดมาจากทางนู้นนะครับผมไปทางตรง เอ้ย โอเค ก็เล่นไปเรื่อยนะครับผมแบบนี้มันไม่มีอะไรทำนะ ก็หาอะไรทำไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยนั่นแหละ อ๋อนั่นมันรถหน้าแปลงใช่ปะนั่นน่ะรถที่น้องเขาขับอยู่อะมันรถหน้าแปลง อ่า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  มาครับผมแล้วพี่จะเป็นคนนับเองสามถ้าถ้าถ้านับหนึ่งนี่ไปเลยนะ ถ้านับหนึ่งคือไปเลยนะ โอเค สาม เฮ้ยมีคนจะมาร่วมแจมด้วยว่ะ สอง หนึ่งไปครับผม หนึ่งแล้วไปหนึ่งแล้วไป เอาอ่ะมาดีมาดีมาดีแซงหมดไม่สนลูก โอ้ก็สนุกดีอยู่นะครับผมถ้ามีเพื่อนเล่นนะสนุกดีแบบเนี้ย บอกเลยแต่ถ้าเล่นคนเดียวมันก็จะแบบเงาๆหน่อยนะครับผมมันไม่มีเพื่อนแบบ ไม่รู้จะทำอะไรดีนะมันไม่ใช่มันไม่ใช่แมปที่แบบว่าเก็บเลเวลอะไรแบบเนี้ยมันเป็นแมปที่แบบขับรถแบบ ชิวๆอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวผมจะเอ่อไหนว่าอีกคันหนึ่งที่ผมว่าจะเอามาเล่นมันก็คือคอกตัวแรงของผมที่ผมชื่นชอบมากในแมปนี้ก็คือ isuzu dmax คันนี้ นี่อันนี้คือรถที่ผมชอบมากที่สุดในแมปนี้ละ นี่ครับ มันค่อนข้างแบบสมจริงมากที่สุดละเท่าที่ผมแบบเล่นมา แต่ความแรงนี่ไม่สมจริงนะความแรงนี่แบบแรงเวอร์เกินไป เดี๋ยวผมจะทดสอบความแรงให้ดู แต่ทรงทรงมันนี่คืออย่างได้เลยเพราะคันนี้ผมก็เลยชอบ ดูครับร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบครับสองร้อยครับถ้าเป็นกิโลเมตร ดู สามร้อยหกสิบครับโอ้โคตรแรง อ้าวลงป่ากล้วยไปเรียบร้อยแล้วทีนี้โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับแมป รถบ้านเราในเกม Roblox นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบแบบนี้ก็มาเล่นกันได้นะครับแล้วฝากกดไลค์คลิปนี้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็มารีวิวการอัปเดตใหม่มีรถสองคันเพิ่มเข้ามาก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีเหมือนกันนะเออเอาโอ้โห <laughs> ก็หน้ามาไกลสักขนาดนี้ก็ตกใจหมดอะสิอืม นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็สวัสดีสวัสดีครับ